ตามมาอย่างที่เก่า
ชื่ออะไรนะอ๋อเห็นแล้ว อยู่ที่วังสองนครตำบลตะขบอำเภอปักธงชัยครับ เปิดใหม่นะครับเปิดปีใหม่นี่เองนะครับเปิดเมื่อวันที่31ธันวาคม2564ที่ผ่านมา เขาก็ทำบุญกันมาแล้วนะครับ เริ่มเปิดตั้งแต่วันที่1แล้วอันนี้ผมมาวันที่3ก็เปิดได้4วันนะฮะ เขาก็ทำบุญเปิดมาแต่ว่าไม่มีศิลปินไม่มีความบันเทิงเนื่องจากก็ ทำตามสาธารณสุขจังหวัดทำตามกระทรวงสาธารณสุขนะครับว่าโควิด เดอะ อะไรนะ นิวโออะไรนะโอมิคอน ก็ป้องกันไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ ก็ผ่านไปก็จะมีจุดคัดกรองอย่างดี มาเที่ยวกันได้นะครับ ปลอดภัย เพราะว่ามีจุดคัดกรองด้วย
ล้างเจลแอลกอฮอล์ลงชื่อให้หน่อยนะคะรบกวนขอเช็คตั๋วด้วยค่ะ
มาด้วยกันลงสองชื่อได้ไหมหรือลงชื่อเดียว
เช็คตั๋ว
ค่ะขอเช็ค
ตั๋วอยู่ในรถ
เอามาแลกซื้อต้นเก๊กฮวย
ตัวอะไร
ค่ะตั๋วมันจะมีส่วนลด
น้ำเก๊กฮวยดอกเก๊กฮวย
โอ้พี่ป่อง
มีส่วนลด
ตัวอะไร
มันอยู่หน้ารถพอดี
ตัวอะไร
ตั๋วเมื่อกี้น่ะ
ตัวเข้ามาน่ะ
50 บาท
ค่ะ
อ๋อบัตรอันนี้บัตร 100เนี่ยไปเอาไป
เออ
แลกซื้อ
มาได้เขียนให้ก็ได้มาที่เดียวกันก็เขียนที่เดียวกันเอาเขียนไปเลยเอาถ่ายไลฟ์สดอยู่ เจ๊ก็จะดังตรงนี้เลยแกหัวเราะแฮ่ๆนะ แกอ่านหน้าอกผมก็พอแกจะดูแกน่ะ ว่าฉันอยู่ช่องอะไรเนี่ยแกจะไปดูหลายช่องอื่นแกดูช่องฉันดึงเนี่ย
ใช่ไหม
นี่หน้าอกนี่แหละ ชื่อช่องมันอยู่หน้าอกบท ภาษาไทยล้วนๆบ่แม่นภาษาอีสาน อยากดูตัวเองว่าเท่เด่นขนาดไหนก็ดูช่องผมนี่แหละ นี่คนนี้สวยกว่าเขาเนี่ยบริการดีคุยดี อ้าวเดี๋ยว
คนเขาบริการคนนั้นคนบริการเนาะ
บอกให้ ยิงตัวนี้ออกยิงตัวนี้ปิด เพิ่งเปิดแล้วครับ
เปิดตั้งแต่วันที่27ค่ะ
อ๋อ27เหรออ๋อแต่เขาทำบุญพิธีการวันที่31กับที่1ใช่ไหมที่ผ่านมาใช่ไหม ผมอ่านตามป้ายมานะ เปิดเป็นทางการก็ มันเป็นอะไรบ้างสถานที่ท่องเที่ยวร้านกาแฟใช่ไหม
จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เดินจากนี้ไป100 เมตรค่ะ
200 เมตร
โซนตรงร่มขาวนะคะเลี้ยวซ้ายจะเป็นโซนพันไม้มงคลพระราชทาน
ครับ
77 จังหวัดค่ะ แล้วก็เดินขึ้นไปอีกนิดจะเป็นเนินภูศักดิ์สิทธิ์มีพระปรางนาคปกกับพระบรมสารีริกธาตุจาก3ประเทศไทยลาวศรีลังกาค่ะ
ครับ
แล้วก็วนมาให้อาหารปลาและลงทุ่งเก๊กฮวยค่ะ
ตุ้งแก๊กควยแล้วก็จะวนกลับมาที่เดิมได้ใช่ไหมมันจะเป็นตัวยูย้อนกลับมาคืนใช่ไหมไม่ต้องย้อนกลับไปกลับมาอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ จะเป็นตัวยูคว่ำ ค่ะ ตัวยูย้อนกลับ ค่ะ
โอเค
บ้านพักก็มีนะคะเต็นท์
บ้านพักตากอากาศ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นบ้านพักตากอากาศใช่ไหมเหมือนรีสอร์ทอะไรพวกนี้เนี่ย
พูดต้องพูด
ค่ะ เป็นบ้านพักตากอากาศจะให้เช่าสองหลังนี้นะคะ แล้วก็จะมีจุดกางเต็นท์อยู่ด้านบนค่ะ
อ๋อกางเต็นท์เขาใช้ค่าบริการเท่าไหร่ยังไง
อ๋อค่าบริการอันนี้จะต้องติดต่อที่จุดประชาสัมพันธ์นะคะ
ด้านหน้าเหรอทางเข้าใช่ไหมอ๋อด้านในด้านใน
ไม่ค่ะ ค่ะด้านในตรงข้ามกับทุ่งเก๊กฮวยค่ะ
อ๋อจะมีราคาเหมือนห้องเช่าพักอะไรเนี่ยเท่าไหร่อยู่ตรงนั้นหมดเลยรายละเอียดเพราะว่าเราจะพูดตัวเลขตรงๆไม่ได้เพราะวางบางช่วง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันอาจจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ
ส่วนลดไม่ลดอย่างนี้
ไฟ ลดไม่ลดในช่วงรีอะไรนะ
นะคะ
อัปเดต
high season อะไรพวกเนี้ยค่ะ
high season อะไรพวกเนี้ย มันจะไม่เท่ากันใช่ไหม
ค่ะ
อะไรประมาณนั้นนะครับ
แลกอะไรได้บ้างคะไปแลกตรงไหนคะ
แลกซื้อน้ำเก๊กฮวยกับต้นเก๊กฮวยนะคะ อยู่หน้าทุ่งเก๊กฮวยค่ะ
นี่ ถ้าเขาตอบไม่ได้จะตอบให้ก็ได้เนี่ย ยูทูบเบอร์จะตอบให้ เธอใช้บริการได้หมดสิทธิ์ตรงนี้ เขาให้ไว้ใช้บริการลดค่าที่พักได้ด้วย แล้วนอน2 คืนไม่ได้ไปจองไว้ที่ประชาสัมพันธ์ถามเขาแล้ว นะครับมาเที่ยวกันนะครับ
ค่
ค่ะ
ดูตามนี้ครับมาใกล้เมืองสถานที่ดีมากเลยครับผมเพิ่มเติมให้นะไม่เกี่ยวกันเพราะผมไว้ทุกที่
ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บรรยากาศได้เลยข้างหลังเป็นเขาหมดเลยครับสวย
ค่ะสวย
วังสองนครนะคะ
แล้วก็ถ้าจะมาแบบส่วนตัวพักผ่อนแบบคนที่อยู่ในเมืองเหมือนผมนี่แหละครับไปตรงไหนก็เจอแต่ตึกไปตรงไหนก็เจอแต่รีสอร์ทไปตรงไหนเจอโรงแรมใหญ่ๆ
มา
แต่นี่มาอย่างนี้มันจะเป็นบรรยากาศของธรรมชาติของชนบทจริงๆมีเขาจริงๆให้เห็น
ไม้
แล้วมีร้านกาแฟ
77 จังหวัดอะสวย
นะ 70 กว่าจังหวัดเดี๋ยวผมจะพาท่องเที่ยวไปครับในเทปนี้เลยครับในเทปนี้
ค่ะ ค่ะ จะมีต้นไม้ทุก 77 จังหวัดรวมกันอยู่ที่นี่ที่เดียวค่ะ
ครับ ครับรวมที่นี่ที่เดียวเลยมีที่พักให้มีที่กางเต็นท์นะครับเดี๋ยวก็ติดต่อที่ประชาสัมพันธ์แล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นางเอกยูทูบเบอร์อย่าเพิ่งไปนะครับมาทางนี้ก่อนครับ รอโปรดิวเซอร์หน่อย ขึ้นไปรอบนรถ
ขึ้นได้ค่ะ
มาท่องเที่ยวกันนะครับโปรโมทให้เขาก่อนมาดู หน้าจอนะครับ สวยงามนะครับ มีเขาด้วยนะครับแล้วมีจุดกางเต็นท์ด้วยนะครับ ค่าบริการไม่น่าแพงนะครับมากันได้เฉพาะครอบครัว ดีๆโอ้ยไม่ต้องไปไกลหรอก
ฟรีนะคะ
อยู่แค่นี้สำหรับคนที่ไม่อยากเดินคนชราแบบผมนี่แหละครับ นั่งรถรอเดี๋ยวก็จะมีคนขับวนนะเหมือนแต่นี่ได้บรรยากาศกว่านะครับผมจะไม่พูดพาดพิงสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆที่นะครับ มันจะได้บรรยากาศแบบธรรมชาติจริงๆคือเป็นรถไถลาก ไม่ใช่รถอะไรอะรถสวนสัตว์อะไรเงี้ย
ค่ะ
มันจะสวยกว่า
แขกมาค่อยไปพร้อมแขกเลย
แขกมาก็ไหนครับไหน
นั่นกำลังมาแขก
แขกมา
เดี๋ยวรอนักท่องเที่ยวท่านอื่นสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นรถชมเที่ยวนะคะ
แขกมา
เดี๋ยวจะพาขึ้นรถ รถฟรี
ไม่มีแขกเลย
มีแต่ไทยใช่ไหมดังหัก
ลาว เว้ยฉันจำหนาได้ไปเที่ยวดูงานหมอลำยางกระทุง2 ปีแล้วไม่ได้จัดครับเพราะว่าโควิดมา ในเมืองงดบทครับโดยเฉพาะ เจ้าพ่อหมอลำปักธงชัยมี2 แห่งครับ วัดนาแค วัดหน้าพระธาตุชมฟรีด้วยไปเก็บตังค์2 คืนซ่อนซอดแจ้งด้วย ไม่ได้จัด2-3 ปีแล้วเพราะว่าโควิดมา เซียนหมอลำก็ต้องไปนะครับวัดนาแค วัดหน้าพระธาตุหน้าพระธาตุไปเสียตังค์นะครับ
มีคนพักค่ะ
นี่
ฮะ
เขาพักค้างคืนค่ะ
อ๋อ
เขาเป็นโรงแรมเขามีคนพักจะจองให้เอาไหมได้แต่บัตรนะลดราคาได้
เอาเสร็จยังนี่ไปทางอื่นด้วยนี่
รอเขารอขึ้นรถที่ไปจะเดินทำไมเมื่อย
ฮะ
เขาให้นั่งรอกำลังมา
เอาจริงเอาไปเอาทำจริงๆเนี่ยแต่
รถบริการ
รถบริการฟรีค่ะ
เออ
ไม่เสีย
เอา
คนไม่นั่งเขาก็ไม่ขับไงคนขับเขารออยู่
ไม่ใช่ฉันนึกว่าจะจอดให้ถ่ายรูปเฉยๆ
บอแมน
บริการค่ะ
พาไปถ่ายรูปขึ้นเขาอ้อมเขา
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งคน
อ๋อบอไม่ได้ว่าอะไรนึกว่าแต่จอด
จะไป